สวัสดีจ้าดวงรายเดือนธันวาคม 2566 ราศีกุมลัคนากุมดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบนะคะ อ่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมแบ่งปันนะทุกอย่างไม่ได้แย่คนราศีกุมอาจารย์มองว่าทุกอย่างไม่ได้แย่แต่คุณเองค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้กลัวคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลสับสนฟุ้งซ่านมันเลยวุ่นวายสัญลักษณ์ของพระจันทร์คว่ำหน้าหมาหอนเหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวเคว้งคว้างอ้างว้างเหมือนถูกทิ้งเหมือนถูกเทต้องการที่พึ่งทางใจต้องการใครสักคนหนึ่งที่รับฟัง คุณไม่สู้เลยอะทำไมคุณไม่สู้ล่ะทำไมคุณถึงกลัวล่ะใครก็ตามแต่จะทิ้งจะเทเราไปหรือตัวเราเองจะต้องเคว้งอยู่คนเดียวก็ตามแต่ สิ่งสำคัญคือตัวเรานะ อย่ากลัวใจดีสู้เสือเข้าไว้มันไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกหรือว่าบางคนมีอะไรลับลมคมในกลัวโป๊ะแตกกลัวถูกใส่ร้ายกลัวความลับถูกเปิดเผยหรืออะไร ผู้หญิงคนนี้ปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่าไม่มีอะไรเกินกำลังความสามารถสู้สิคะน่ากลัวไหมน่ากลัวรับมือได้ไหมรับได้เพราะฉะนั้นแล้วจะกลัวทำไมงานใหม่ๆการลาออกจากงานไปเริ่มต้นใหม่หางานใหม่ชีวิตใหม่ธุรกิจใหม่กิจการใหม่ผัวใหม่เมียใหม่ชีวิตใหม่ อย่าไปกลัวเพราะฉะนั้นใครอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนใครอยากมองอะไรใหม่ๆมองให้มันเป็นเรื่องท้าทายความท้าทายจะทำให้คุณกล้ากล้าที่จะเผชิญหน้ากล้าที่จะแก้ไขปัญหากล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆสุดท้ายพิสูจน์ตัวตน จนเป็นที่ยอมรับ จนได้ชื่นชมความสำเร็จแล้วชีวิตของคุณจะแฮปปี้มีความสุขมากงานดีแต่ช่วงนี้การเงินต้องระวังถูกใส่ร้ายทำอะไรให้รอบคอบรัดกุมเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินนิดนึงขี้งกนิดนึงขี้เหนียวนิดนึงประหยัดมัธยัสถ์อดออมนิดนึงธุรกรรมธุรการดูดีๆการมีเรื่องของส่วนแบ่งหรือผลประโยชน์จะทำให้เกิดปัญหาส่วนแบ่งไม่ลงตัวหรือบางคนมีเกณฑ์ถูกโกงหรือบางคนถูกกล่าวหาในทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เรื่องเงินต้องรอบคอบแล้วอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยประหยัดได้ประหยัดก่อนโชคลาภมาจากสังคมโชคลาภมาจากเพื่อนฝูงโชคลาภมาจากสัตว์สี่เท้าจะได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์จากการพบปะจากการเข้าสังคมช่วงนี้สำหรับคนที่โสด อย่าทำตัวเหมือนคนไร้ค่า อาจารย์ขอใช้คำนี้นะคนโสดอย่าทำตัวเหมือนคนไร้ค่าเหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวเคว้งคว้างระวังจะเป็นโรคซึมเศร้าต้องระวังอาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับมาทำให้ว้าวุ่นใจด้วยก็ได้หรือคนที่เปิดใจจะได้เจอต่างชาติต่างภาษารักข้ามรุ่นรักต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา สำหรับคนมีคู่ คุณควรเปิดอกเปิดใจคุยกัน ปัญหาอะไรที่ค้างคาเคลียร์ให้จบ เพราะการที่คุณต้องเหงาต้องเศร้าต้องคิดต้องเครียดอยู่คนเดียว ไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไร การมีคู่แล้วเหมือนไม่มีไม่มีดีกว่า อาจารย์แนะนำนะ มีท้าวเวสสุวรรณติดตัวไว้หน่อย ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณไสย หมายถึงไสยศาสตร์ หมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ การเล่นของหรืออะไรต่างๆ อาจารย์ให้แนะนำพกท้าวเวสสุวรรณป้องกันผีป้องกันภัยป้องกันคุณไสย ช่วยเรื่องอำนาจ ช่วยเรื่องโชคลาภ ช่วยเรื่องของการเงิน ใครนับถือเทพเจ้าสายแขก บูชาพระแม่อุมาเทวีเสริมดวงได้ สุขภาพระมัดระวังเนื้องอก สี ตกขาว ระวังโรคหัวใจไว้นิดนึง จุกเสียดแน่นหน้าอก แล้วก็ก้มเงยอะไรให้ระวังกระดูกสันหลัง ทำบุญไถ่ชีวิต ให้ชีวิตเป็นการเสริมดวงชีวิตคนก็ทำบุญกับโรงพยาบาลชีวิตสัตว์ก็ไปไถ่ชีวิตซะ แล้วอย่าลืมท้าวเวสสุวรรณป้องกันได้ทุกอย่าง เสริมการเงินเสริมโชคลาภเสริมอำนาจได้ด้วย 239 บาท ส่งทั่วประเทศไทยของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะ ใครจะดูดวงก็ทักมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ